ครับ วันนี้เราจะมาทำเค้กไมโลแบบง่ายๆกันครับส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟอง ไมโลหนึ่งซอง ก่อนที่จะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะมาครับเราไปทำกันครับ อันดับแรกนะครับตอกไข่ใส่ถ้วย ต่อไป ฉีกไมโลใส่ไปในถ้วย เทไมโลลงไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะคะตีไข่กับไมโลให้เข้ากันครับ นี่คะเราตีคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งแล้วมาดูกันครับนี่เค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันครับอร่อยครับ ร้อนร้อนอันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ